อ่ะ
<laughs> กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับไป
ยัง
ปัจจุบันเปิดกล่องหรือบ่เปิด
ฮะ
ปัจจุบันเปิดกล่องหรือบ่เปิด
เปิดแล้ว
เออ <laughs> กูวัน
โอ้
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เด้อเด้อ
กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าพอๆกันเช่นเก่าเช่นเคยกับซองน้องเดือนเนาะ
อ่าตัวหลากมาดูหน่อยเธอไม่เกาะ
นี่แน่นี่นะนี่
อืมเอาตัวมาหลายๆเหมือนกัน กราบสบายดี พี่น้อง
จะเห็นเห็นเจ้าอยู่บ่
กาสบายดีพี่
หึ
ป่า
น้อง
เห็น
ลุง สบายดีป่าลุง
พี่เลยคือมานั่งสิมานั่งกลางไป
สบายดีป่าลุงดู
ไว้
ปอกมะขามคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แก้มะขาม
เมื่อคืนนี้รุ่นแทบเป็นแทบตาย พอน้องเดือนลอยเงินไปซื้อเลขพี่น้อง
ซื้อเลขซื้อหวยพี่น้องเอ้ย
ขีดนี่มาเผาผัว
อ่า โพดพี่น้องเอ้ยซื้อหน้าหนึ่งออกหน้าหนึ่ง
ซื้อหาซิปออกหาหนึ่ง
ซื้อ อ่า ลืมกลับพี่น้องเอ้ย
กลับไปซื้อใหม่
<laughs> เจ้าก็จะบอกเล่นมุกเจ้าก็จะมาดักไอ้ยังล่ะบ่ฮะแต่ว่าลืมลืมกลับอีหยังคือว่านั่นน่ะก็ว่าเอาไปกว่าเจ้าก็ได้ว่าเอานั่นน่ะมันก็ มันก็บ่เป็นมุกแล้วคะแนนนี้ <laughs> เขาก็หูเบิดแล้วคะแนนนี้
นี่กูไม่มีหรอก
อะไร บ่เขาสติกกันแล้วพี่น้องเอ้ยลิ้นบ่เขาคากันเลย
อืม
คอยถ้าคอยว่าว่าเริ่มเริ่มกลับเอ้าซื้อหาศูนย์คือสิกลับหาหนึ่งแต่ก็ว่าไปแล้วเฮ้ย
เริ่มสิไปไพ่ไปมั่นเลยพี่น้องเลย หลังจากที่ไปเสริมสวยมา
โอ้ย
ผลลัพธ์ที่ได้พี่น้อง คือปอกมะขาม บ่มีเงินใช้
ปอกมะขามใส่นี่เขาบัด สมน้ำหนาบ่ พอแล้วบ่พัง
จุงจุงดอกบอกพังเลยบอกพังชื่อ
ชัว
อย่าดื้อลูกละ พ่อก็ว่าลูกอยู่นั่นนี่ก็ยังว่า ลูกจริงๆ ก็บ่ได้สู้ คนมันสลาด ไปอันเสริมสวย
ไปเห็ดผมแล้วมามาปอกมะขามพี่น้อง
ไปเสริมสวยแล้วก็มาเจ้าก็หาเจ้าก็ปอกมะขามซอยข่อยไปใส่นี่เดี๋ยวก็มีคนมา
คนละเงิด
อ้ายมีคนมาหักมาเปย์นะ
อืม
จุ๊กจูเอามาพอใหม่ลูก
เอา
ลูกก็ไม่อยากได้พ่อใหม่พ่อใหม่ที่ดีคือพ่อเก่าอยู่บ่
โอ้ยยังเฮิงเหลว หาใช้บ่ได้เด้อพอเนี่ยนี่เดือนเอ้ย ฮะ
ดีสุดแล้ว
เจ้าหาใช้บ่ได้นะ
เจ้าหาใช้บ่ได้
ฮะ
อย่าย้อนพอลูกอย่าย้อนพอ ลูกก็พอว่ายังก็ย้อน
ลูกกัน คักนะลูกก็ได้
มันแม่ว่าบ่ย้อนนะ สงสัยอยากได้พอใหม่อลีมันใส่พอ
เอ้า
เอาเรื่องพอมาแล้วกับพี่น้อง คลิปนี้แม่น้องเดือนสิมาตอบคำถาม เอฟ ซี คือเก่าเนาะสำหรับ เอฟ ซี คนใหม่ที่เขามาเบิ่งเนาะและยังบ่ทันหูที่มาที่ไปเนาะ ยังมีอันคอมเมนต์เข้ามาถามว่าพ่อพ่อแม่น้องเดือนไปไส ยังมีคอมเมนต์เข้ามาอีกพี่น้อง เฮาก็ต่อไปอัน เฮาได้ถ่ายคลิปอันตอบคอมเมนต์คอมเมนต์นี้แล้วเนาะ ยังมีเข้ามาอีกแบบว่าคนที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่เพิ่นยังบ่ฮู้เนาะ เวลาถ่ายคลิปกินข้าวแลงถ่ายคลิปกินข้าวกินน้ำบ่เคยเห็นพ่อเนาะ
ปะปะ
ฮะ
พ่อกับแม่เฮาน่ะเลิกกันแล้วพี่น้อง
เขาอยากกินสุก ไม่เอา
<coughs> พ่อเพิ่นก็อยู่แต่เพิ่น
พูดมันก็เคยหมากตัวของโค้ง
แต่ก็จะแกะบ่
ว่า นะมาแกะเด็กมาคลอนขอนแขนตัวจะบุแกะ
<laughs>
โอ้
พ่อเพิ่นบ่ได้อยู่นำเฮาเฮาก็อยู่กัน อยู่กันแต่ที่เห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ย <coughs> น้องสาวก็ไปทำงานเหลือแต่เฮาพ่อน้องเดือนพ่อแม่แล้วก็ลูกๆอยู่ในเฮือนนี่ ส่วนพ่อพ่อนั่นเพิ่นก็อยู่แต่เพิ่นเพิ่นก็อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะเพราะว่า จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องให้เข้าใจแม่น้องเดือนเนาะ อยู่คนละโหมดกันหั้นนะพี่น้องหมู่เขากันหั้นนะ ไปนำกันบ่ได้ <laughs> เพิ่นอยู่ในที่มืดเฮาอยู่ในที่แจ้ง จักสิเว้าแนวใดคนละโหมดกันโลดพี่น้องเอ้ย
เราก็เลยชี้แจงกันแหละใส่ไฟเบิดคืน
เพิ่นก็อยู่ในโหมดของเพิ่นเนาะ <coughs> อันส่วนนั้นหญ้าเตื่อยเนาะพี่น้อง อันเรียกว่าพ่อแม่น้องไข่ดาว เป็นหญ้าของแม่น้องเดือนนะพี่น้องเป็นหญ้าของเฮา เป็นหลานสาวของพ่อเฮาแบบเฮากับอันน้าสาวซ่านี่แหละเป็นหลานสาว ย่า
สาวนะสาวเขาจิจัก
เป็นหยังกะ
น้อง น้อง
น้อง
น้องแม่ของพ่อ
น้องแม่ของพ่อเฮา
อืม
เฮาก็เลยฮ้องเพิ่นว่าย่าย่าเตยย่าเตยเนาะ เพิ่นเป็นย่าทั้งพ่อ ถ้าพ่อก็ เพิ่นก็อยู่โตคนเดียวกินข้าวกินน้ำก็มากินนำเขาย่าเตยหั้นแหละ บางทีเพิ่นก็มาเอาข้าวนำเฮาไปนึ่ง ไปนึ่งกินแต่ว่า อิหยังเฮาก็ส่งเพิ่นอยู่แต่ก็เฮิงๆส่งเทื่อเนาะ เพราะว่าเฮาก็เกรงใจเฒ่าแม่ ย้านอันเฒ่าแม่เสียใจเนาะถ้าสิอันใส่ใจหลายก็ เพราะเรื่องมันเป็นมากอะ หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ย สงสารเฒ่าแม่ เฒ่าแม่เพิ่นก็ คือเว้าเลยเนาะพี่น้องผัวเมียก่อนสิปากันก็ต้องต้องเกลียดต้องซังกันเลยจังว่าจังว่าเลิกกันได้หั้นนะอยู่นำกันบ่ได้นะ ต้องเหลืออดเหลือทนเนี่ย จากที่คนห่างน่ะกลายเป็นคนซัง แต่ถ้าแม่กับถ้าพ่อนี่แบบว่าจนแนมหน้ากันบ่ได้พู้นแหละ ถ้าพ่อน่ะอยากกลับมาอยู่แต่ว่า ถ้าแม่เด็ดขาดเนาะบ่เอา ถ้าแม่บ่อยากอยู่นำแล้วถ้าแม่ก็บ่เอาผัวอีกเลยเบื่อผู้ชายถ้าแม่นะ แบบเห็นผู้ชายแบบว่า น้อยว่าสิดีหั้นนะที่เขามาในชีวิตเพิ่นนะ เพิ่นละเบื่อแต่ว่าผู้ชายดีๆก็มีหลายเนาะ แต่สำหรับถ้าแม่นะก็คือเบื่อ
ใครแน่
เจ้านะตอนนี้นะดีอยู่ แต่ต่อไปนะบ่แน่
อ้าว
อ้าวอยู่นำกันก็ดีตัวจังอยู่นำได้
น้องเดือนเอาอันนี้มาจับกิน
อืม
เนี่ยถ้าเฮิงไปแล้วก็
อ้าว คันว่าแบบนี้สงสัยสิได้ลูกคนที่สาม
<laughs> เลี้ยงไหวติ
คนที่สามต้องตามมาแล้วเดี๋ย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 วนะเดี๋ยวเอาว่าน้องอีกคนหนึ่ง
อ้าว
<laughs> น้องเดือนก็อยากได้น้องอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่เซต
เบิ่งกระเป๋าดูบัดนี้ เงินไหวบ่สิ สิเลี้ยงลูกไหวบ่
บ่เกี่ยวกันได้ เอาไปเอาเงินเลี้ยงนะเอาเขาเลี้ยง
ไม่
ก็พอแหละ
<laughs> แต่ละคนบ่
แต่ละคน
เอาเงินเรียกแล้วนะ
เอาเงินเลี้ยงแล้วนะ
แห่งนี้น้องเดือนมืด
จะกินข้าวหรือกินเงินลูก
มืดมือบ่ได้กินข้าวเพราะหาค่ำ
จะกินข้าวหรือกินนม
โพด ใหญ่หย่อนขนม
โพดเลยลูกอะ เวลาเห็นเฒ่าพ่อก็เป็นห่วงเพิ่นอยู่พี่น้องแต่ก็ ก็คือว่าอ่อนแหละ ถ้า พี่น้องอย่ามาดราม่าแม่น้องเดือนเด้อเวลาเราไปหาเฒ่าพ่อนี่นะ ถ้าเราเอานั่นเอานี่ไปส่งแล้วเพิ่นสิ เพิ่นสินำมาพี่น้อง
หยามมันซะ
แล้วเพิ่นสิมาเรือนมาแล้วเพิ่นก็บ่อยากเมือเพิ่นอยากมาอยู่หั้นนะถ้าแม่ก็สิร้ายเราเนาะ แต่ว่า ไปยั่วพ่อมาจั่งซั้นจั่งซี้ เวลาเราได้กินนั่นกินนี่แซ่บแซ่บเราก็อยากให้พ่อพ่อก็ว่าเรานี่เป็นห่วงอยากให้พ่อมาอยู่นำ เพิ่นก็มาถ้าแม่ก็ร้าย ก็เข้าใจเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนเลิกกันน่ะ
โอ้ไปเบิ่งมา
ตอนเลิกกันเฒ่าพ่อคือว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเฒ่าพ่อเอาเมือเบิดนับแต่บ่อนอยู่บ่อนนอนพี่น้องเอ้ยเก็บเมือเบิด แม่ก็ฮุบเราไปอยู่นำพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ เสื้อผ้าลูกเต้าพ่อเอาเมือเบิดแบบว่าอยากให้เมียง้อนี่แหละ เหตุผลของเพิ่นก็ เก็บเมือแล้วเมียสิง้อหั้นนะ ถ้าแม่ตัดสินใจบ่ง้อ ก็ไปอยู่นำพ่อใหญ่อ้อ พ่อใหญ่จ้อยหั้นแหละ ไปอยู่แล้วพ่อก็พ่อใหญ่ก็ขายข้าวขายน้ำซื้อเสื้อผ้าให้ถ้าแม่ก็ตัดสินใจไปทำงานอยู่ไทย ก็มาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานแต่ว่าได้มาอยู่ แต่ถ้าแม่ละเบื่อบัดนี้
เออเบื่อได้เนาะ คนร้ายแบบไหน
แบบว่าว่าผัวเนี่ย บ่ห่วงลูกห่วงเมียเนาะขนาดเลิกกันแล้วก็ยังเก็บเอาไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่างหั้นนะ ถ้าแม่ละเบื่อ
อิหยังลูก
อ๋อ ไปมื้อน่ะกะ มื้อเอานมไปให้ปู่ด้วงน่ะ ย่าเตื้อยก็มาเว้า
เห็นอยู่
เพิ่นมาอยู่ในเรือนย่าเตื้อยหั้นแหละถ้าพ่อก็ ย่าเตื้อยก็เว้าให้ฟัง ก็คือเก่าหั้นแหละ คันได้เงินแหน่แล้วก็เบ้อ เราผู้เป็นลูกก็อุกใจเด้อพี่น้องเอ้ย เราผู้เป็นลูกก็อุกมุกอุกใจเวลาเห็นพ่อก็ จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะ เราเป็นลูกหั้นนะบ่มีสิทธิ์อันสิบอกพ่อได้ เว้าไปเพิ่นก็บ่ฟังแล้วก็ไปเพิ่นไป ตามมีตามเกิดเพิ่น ไปจนไปบ่ได้พู้นแหละ
ไม่ใช่
คันถามว่ารักบ่แพงบ่นะรักแพงพี่น้องเอ้ยบ่มีลูกคนใดสิบ่รักสิบ่แพงพ่อ
เรื่อยก้อยบริเพชรได้เรื่อยบริใส่บักเพียงได้เลยก่อน
แต่จั่งใดเราก็ต้องเลือกแม่เนาะห่วงความรู้สึกแม่หลายกว่า เราเฮ็ดคือบ่สนบ่หยังแล้วแม่เพิ่นก็สบายใจ เราก็เฮ็ดไป แต่ว่าเราไปได้นั่นได้นี่เราก็เอาไปปะไว้ให้เพิ่นในเรือนเพิ่นหั้นแหละ
เรื่อยบริใส่บักเพียง
ฮอดยามเพิ่นก็เพิ่นเห็นเพิ่นหั้นสิกิน แต่เวลาเพิ่นอยู่นะเราสิบ่ไปใกล้เพิ่น เวลาเพิ่นบ่อยู่อันนั้นอันนี้ไปปะให้เพิ่น อย่าบอกได้พี่น้องที่มาคอมเมนต์ว่าอยากเห็นหน้าพ่อเรายอมพี่น้องถ่ายลงให้เบิ่งบ่ได้ อยู่อยู่คนละโหมด <laughs>
กลางเว้นเป็นตาหยังเกาะ กลางเว้นเป็นตาเห็นเออบ่แม่น
กลางคืนเป็นตาเห็น
เออกลางคืนเป็นตาเห็นกลางเว้นเป็นตานกเขา <laughs> กลางเว้นเป็นกลางคืนเป็นตาเห็นเนาะกลางเว้นเป็นตานกเขา
แม่น อยู่ไปตามมีตามเกิด ไปจนไปบ่ไหวพู้นละ
พูดมาอีกนะกูว่า
ถ้าแม่ว่า ก็อยากให้ถ้าอยากเอาพ่อมาอยู่นำนั่นถ้าให้น้องเฮ็ดเรือนแล้ว <laughs> ถ้าแม่สิไปอยู่นำน้องก็คือเก่าเนาะพี่น้องเรือนติดกัน
ขึ้นขึ้นสบายกันคือเก่าบ่
แม่น
ขึ้นมะขามมื้อเช้านี่เนาะ
แบบว่า เราน่ะสัญญากับตัวเองพี่น้องเอ้ยจั่งใดก็สิบ่ให้ลูกนั้น แบบว่าบ่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำซ้ำรอยเนาะ ไปไสพ่อ บ่พ่อใหญ่เจ้าสิไปไส
มันไปทางไหน นี่ไงยัง
สิเฮ็ดหยังถามมึงซื่อๆ
มันไปไหน
อืมเขาถ้าแม่ลงวัดเด้อเนาะ
นี่ไงก็ต้อง
สิสร้างลงก็อีแม่ เราน่ะสัญญากับตัวเองพี่น้องสิบ่ให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเนาะ สิบ่ให้ลูกน่ะเป็นคือเรา
โอ้ยว่าบ่ได้เลย เจ้าอยากให้ข้อยแห้งๆข้อยเอามีดไล่ฟันข้อยก็บ่ได้อยู่นำได้ <laughs>
พันข้อยก็บ่พันให้ตายนะข้อยสิให้พิการซื่อๆ
โอ้ ผู้ผู้สาวแฮ่งติดต่อแฮ่งมีกิ๊กมีกักมาซ้ำเดียวนี้ สิบ่มีดฟันหัวข้อยข้อยบ่ได้อยู่นำได้
อดีต
ฮะ
อดีต
โอ้ยเอ้ยฮะ
สาวทางไหน สาวทางไหน
เอากับผู้สาวนะน่ะ
บอกมาขอยบ่ให้เจ้าดอก
กับผู้สาวนั่นน่ะ
ขอยบ่ให้เจ้าดอกบอกมา บอกมาขอยบ่ให้เจ้าดอก
เออบ่หายบ่ <laughs> ขนาดบ่หายพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาเนี่ยแหละ ขนาดบ่หายยังซำนี้ คันหายผ้ามันอยู่ใกล้ๆซ้ำบาดเช็ดโลด บ่บักขามคาย ใส่ข่าสระผม คนละเงิด
อยาก
เมียมักพี่น้องเอ
อยากมี
้ยจะเช็ดอะไรแหละอืม
อยากได้เมียงาม ก็ต้องอดทน เกิดมาในชีวิตพี่น้องบ่เคยละผมจักเทื่อแบบว่าละผมเบิดมื้อเบิดเว้นนะบ่เคยละ
เพราะมันสิเคยบ่คันละยามใดก็คือกระสือนี่
บัดนี้
<laughs> มัดขึ้นไปคือคนแหน่จักหน่อย
บัดนี้ไปเฮ็ดผมพี่น้องสร้างเพิ่นว่าให้ละผม แต่อดบ่ได้นะสามมื้อ มื้อที่สองพี่น้องมื้อนี้ แม่น้องเดือนสิรอดบ่มื้อเช้านี่มัดไปสองรอบแล้ว
ละมันมีผลติกับการเฮ็ด
เออให้มันตรงมัดมันก็เป็นห้อยห้อยเฮามัดอันนี้
โยยามใดสิได้มัดจักเทื่อซะบัด
โอ้ยบัดไปให้เขาสะเขาอุ้มไอ้หนองไอ้หนามเนี่ยก็มาได้แล้ว
อันนี้แสดงว่าท่านได้แล้วบ่นี่นะ
อันละให้อิหยัง จักเขาว่าให้ละเฮ้ยข้อยก็บ่เข้าใจก็บ่ได้ถามรายละเอียด
บ่ว่าเพิ่นว่าแล้วแล้วนี่นะหรือยัง
ยังไปอีกรอบหนึ่ง
ยังอีกรอบหนึง
อืม
โอ้
บ่เกิน ห้าพันดอกไอ้หนองไอ้หนามสิ คือร้อยหนึ่ง
ยังมีต่ออีกได้พี่น้อง
ไปซะ สะได้หวีอบไอ้หนาม
พลังเงิด
ก็เรียบร้อยแล้วพ่อเอ้ย
ชื่อมิลล่ามมานำ
นี่ มาโกนหนวด
ปาด ปาดริมมันจะออก <laughs> หน่อยหนึ่ง
โอ้ยเอ้ยคนละเงินน้ำจ้าว่าวให้หมูนะจะเป็นยังแบบนี้กูผมก็ยาวหูก็น้อยคิ้วก็ดก
เอา ถ้าผมสั่นเขาก็บัวอันนั้นแล้ว
หนวดก็ลายตากระตูบคิ้วก็ลาย นุก
คันผมสั่นเขาก็แบบชั่วก็ว่าพระผู้เลวมันบ่แม่นอันนั้นแหละ
ความขี้ร้ายของเจ้า ตอนเอากันใหม่ๆพี่น้องแม่น้องเดือนก็เงินเจ้าของเอาได้จากไหน หนาคือเขียนขาดนี่พี่น้องเลย
ว้าวน่า
เดี๋ยวนี้นะค่ายแน่
โอ้ยก็จะลงความหล่อข่อยอันเอ้ยจะจะเอาข่อยนะ จะลงในเสน่ห์ความหล่อข่อยหันแล้ว
พี่น้องสิเมาให้ฟัง เป็นพอน้องเดือนแรกๆนัดกันสงกรานต์เนาะ ไปนัดกันไปเที่ยวละหาน้ำ ไปเห็นเพิ่น เพิ่นน่ะซื้อบุญพี่น้อง เว้ากับเอื้อยเอื้อยว่ะ ไปแต่รุ่นเอื้อยนะห้องเขาว่าเอื้อยเอื้อย บ่เห็นแล้วว่าบ่าวบุญ
โอ้ยเออเจ้าก็ เจ้าความจริงมาเว้าเล่นอีกละบาด จกมาแม่มะขาม
อันจักแม่นบ่แม่นเจ้าว่าน้องเราบ่จักว่าซั่นหน้าคือคือของเคยเห็นแต่รูปกันเนาะ
จกมามะขาม
เจ้าว่าน้องบ่าวบุญเนาะจักว่าหน้าคือคือคือกับบ่าวบุญว่ะ
ตอนนั้นผัดคล้ายๆณเดชน์นี่แหละพี่น้องเอ้ยหน้าตาก็ได้
ชื่อนะพี่น้องชื่อเพิ่นน่ะบุญเพ็ง ตอนแรกๆห้องแต่บ่าวบุญหลังๆมาห้องเพ็ง
คำนำหน้าหายเบิด
ต่อ ต่อไปก็สิห้อง
มามาแทนเป็นใหม่บักเพ่ง
จากบ่าวบุญ เป็นบักเพ็ง
จาก จากบุญเพ่งเป็นบักเพ่งพี่น้องเอ้ย เจ้าเอาแน่อยากอยากอยู่อยากอยู่ยากจักหน่อยเด้อบัดนี้ต่อมานะฮะ
ข้อยบ่เคยห้องเจ้าบักนะเฮ้ย เฮ้ย ข้อยบ่เคยห้องเจ้าบักจักเทื่อนะ
หมาบ่สว่าวเด้อเฮ้ย
ว่าเอาให้เมียนะมึงดู แนวนี้แหล้วข้อยสิหาผัวใหม่
โอ้ยก็เว้าหยอกกันซื่อๆนี่แหละพี่น้องเอ้ย
สิเอาผัวใหม่
มากับมาพันหยังก็วะ
บ่ฮู้ผู้ใด สิว่าบ่น้อ
พันหยังก็เฮ้ยอันหนาหนาหนาใหญ่ๆอะนะเฮ้ยเป็นตะแพงเป็นตะแพงอะนะ ฮะทางไหนเอิ้นมันยังเนาะ
อยากนำเพิ่น มันแดดมันไปขุดของไปก่อนไปเบิ่งด้วยจักนาทีเลย สิเอาผัวใหม่
ฮึ อันเฮ้ยสมมุติว่าเจ้าค่อยเบิ่งข่าวเฮ้ย อันหยังก็วะพระหยังแม่นบ่พระ
อันตืดตืดตืดเมื่อคืนนี้
หยัง ฮะ อันหมออันหมอซักอะนะเฮ้ยอันหยังก็ชื่อองค์ดำองค์ดำหยังเนี่ยนะเมียมีเมียแปดคนนะเฮ้ยแต่สิยอมอยู่คันนั้นน่ะเฮ้ย
อืม
ยอมหรือเป็นหยังเฮ้ย
ๆยอม
ดีได้เขาอยู่เป็นครอบครัวเขาหักแพงกันเบิดทุกคนเลย
ยอม แต่จะได้นอนคนละห้องนะ
เออ เอาก็นอนคนละห้องแล้วเขาก็จัดชั้นให้นอนคนละห้องคนละห้องอยู่ห้องกันมั้ง เจ้าดีบ่จักเลยเนาะ ต่อแปดคนจะแกะมะขามในสมมุติว่าสอบหนึ่งในแป๊บเดียวเด้อนี่ แล้ว เนี่ยแปดคนพี่น้องเอ้ย
อีนั่นนอนในโรง
<laughs> แกะมะขามนี่ก็
มึงน่ะนอนติดเตียงกูน่ะนอนในคุก
อันนี้เจ้าเจ้าคิดเบิ่งสองคนเฮาแกะนี่ก็แต่เช้ามันนี่แหละนี่สมมุติว่าแปดคนเด้มันคิดแล้วมึงดูมาหารมาไล่แล้วมึงเด้อเฮ้ย
อืม อืม
แปดคนนี่ก็สี่คู่แหละ
อืม
มื้อนึงไปสิเขาจักพันเหมือนได้เงิน
ไปเห็ดผมได้บัดนี้
<laughs>
<laughs> แปดคนไปเห็ดแต่จะเงินน่ะใช้ไปจ่ายให้ ฮะ
ห่วย ก็มีแหละเนาะ <laughs>
เอาให้รอดเถอะผัวเอ้ยแล้วมันรถก็เอาให้มันรอดจะเมียแปดคนน่ะ
แต่ว่าแปดคนเนาะ โพโธ่โอ้ บ่แบ่งไผเลย ในข่าวพี่น้องเอ้ยเบิ่งข่าว คนไทยน่าสิรู้อยู่ดอกเนาะเพราะว่าข่าวมันออกดังเติบอยู่พี่น้อง เฮาเฮาก็เบิ่งอยู่เพราะว่ามันเด้งขึ้นมาใน
ถ้าเป็นข่อยนะ
อืม
ถ้าเป็นข่อยนะ ถ้าแปดคนปานนั้นน่ะ
เป็นจั่งใดเฮ้ย
ข่อยสิให้เหลือแต่เจ็ด ข่อยสิออกออกคนหนึ่ง <laughs> ข่อยบ่อยู่นำแหละ
เอ้าเจ้าก็เป็นอันเป็นคนที่หนึ่งบ่ดีเด้อเฮ้ย
ฮะคนที่หนึ่งข่อยก็สิออกข่อยบ่
เป็นคนที่หนึ่งก็ได้นะเจ้านะเฮ้ย
ฮะ อ้าวข่อยสิเอาผัวหาคนไปจะเป็นคนที่หนึ่งเอ้า
โอ้ย ก็บ่แหล้วเนาะ
เนี่ย
มันก็เพศเปียกก็เลยเนาะพี่น้อง
อ่ะ เดี๋ยวอย่าเป็นคนที่หา
บ่
มันเป็นคนที่หาของสิจ้าไหนพวกข่อยมีไว้เดี๋ยวสิ อิหยัง อิหยัง อิหยังอะ คือว่าปาก อย่าว่าได้สิหายอะไร
บ่เอา บ่เอา
เป็นคนเดียวในเป็นคนเดียวของใจเลยเว้ย
อืม ขนาดเพจผมมามื้อเดียวนี่ผู้บ่าวแล่นมาฮอดเรือนพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่บ่อยากเว้า เป็นตาซัง
แต่เมียงามต้องทำใจ
ใครแต่ข้อยบ่ข้อยผัดเทคานเรือนอยู่พี่น้องเรือนน้องสาวนั่นแหละข้อยไปเรือนเพิ่นผัดมาแต่ผูกแขนเขา ผู้บ่าวเพิ่นจักมาทางใดแล่นทิลิทิลินำก้นมาขอเพชรว่าซั่น โอ้ใครแต่ข้อยบ่ถือผ้าอีโต้อยู่ตอนนั้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ พาเอาติดรถนำบ่อยากทันพี่น้องผู้หนึ่งสุกแล่นเพิ่นย้านสิแม่น มันจั่งใดเห็นข้อยแล้วก็ได้โอ้
ป้าเลยฮะขอไปตัดริมฝีปากออก ขอไปตัดริมปากออกไปเสริมดังขึ้นนะเว้ย เจะจะได้หายน้ำข่อยไปแล้วเขามาจองข่อยไปเป็นนางแบบนางงามสนั่นแล้ว
เอ้ย หึง
หุ่นเขาก็เป๊ะปานนี้ว้า ตอนนี้เริ่มอวบๆไปแล้ว
หุ่นก็เละ
โอ้มาว่าหุ่นเขาเละ